ครับ นี้พูดเรื่องการไดมอเตอร์ DC มอเตอร์นะ อันนี้เป็นการจ่ายไฟธรรมดา ก็คือ อย่างที่รู้ก็คือมอเตอร์ DC เนี่ย มันสามารถสลับบวกลบได้ ถ้าต่อถูกขั้วคือบวกใส่บวกเนี่ย มอเตอร์มันจะหมุนถูกทิศหรือเรียกว่า forward ถ้าต่อสลับขั้วจะเป็น reverse นะครับ แล้วไอตัวเทคนิคการไดแบบ H-bridge มันมาจากตัวนี้ ลักษณะการจัดวงจร มันคล้ายๆตัว H ในภาษาอังกฤษ ซึ่งการไดแบบ H-bridge นะครับย้ายกล้องมาการไดแบบ H-bridge จะเป็น อันนี้จะใช้สวิตช์4ตัวนะครับ แทนด้วย R1 R2 R3 R4 นะครับ ซึ่งความสัมพันธ์การทำงานของมันจะเป็นแบบนี้ R1 กับ R2 จะทำงานพร้อมกัน แล้วก็ R3 กับ R4 จะทำงานพร้อมกันนะครับ ความสัมพันธ์การทำงานจะเป็นแบบนี้ ก็จะจัดวงจรลักษณะนี้ ตามหมายเลข4ซึ่งเมื่อจัดวงจรตามหมายเลข4มาดูการทำงานนะครับ หมายเลข5ก็อย่างที่บอกว่า R3 R4 ทำงานพร้อมกันนะครับ ถ้าทำงานสวิตช์จะ close ถ้าไม่ทำงานสวิตช์จะ open นะอันนี้ 3 4 ทำงานปุ๊บไฟจากขั้วบวกก็ไหลผ่านมาอย่างนี้ มาครบวงจรที่ขั้วลบมอเตอร์ทำงานได้นะถ้าอีกกรณีหนึ่งก็คือ R3 R4 ไม่ทำงาน แต่เป็น R1 กับ R2 ทำงานแทน ก็จะเป็นแบบนี้ ไฟจากขั้วบวกก็จะไหลผ่านมาครบที่ขั้วลบซึ่งจะเห็นได้ว่าการสลับการทำงานแบบนี้ มันจะทำให้มอเตอร์หมุนเดินหน้าแล้วก็หมุนถอยหลังได้นะครับ แล้วก็มาที่วงจรที่ผมใช้ก็จะลักษณะนี้ วงจร H-bridge ในโปรเจกต์ที่จะใช้1ตัวมอเตอร์ใช้รีเลย์2ตัว ซึ่งจะใช้หน้า contact NONC ในการทำงาน ก็ประมาณนี้ ถ้าแทนเลข1ที่คอยตรงนี้ หมายถึงรีเลย์ทำงาน ถ้าแทนด้วยเลข0รีเลย์ไม่ทำงาน ถ้ารีเลย์สลับการทำงานปุ๊บ ไฟก็จะไหลจากตรงนี้ผ่านลงมาตรงนี้ครบที่ขั้วลบ มันก็จะเป็นการกลับขั้วแหล่งจ่าย ก็จะทำให้มอเตอร์หมุนเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ประมาณนี้ โอเค